ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ อยู่ที่น่าจะเป็นร้าน เป็นเหมือนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
อืม
มายิงกัน ยิงกันเสร็จมีคนบาดเจ็บหนึ่ง แต่อีกคนถูกจี้ขึ้นรถแล้วหายไป
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นตำรวจนะคะ
ครับ
ก็ไปตามดูกล้องวงจรปิด มันจะเห็นชัดว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหกคน เดินผ่านด้านหน้ากล้องไปคุณผู้ชมลองดูนะแล้วก็ไปก่อเหตุ
อืม
ยิงคนที่ชื่อว่านายสุรชัยภัยทยทัศน์อายุ ยี่สิบหก ปี ลองดูนะคะ แล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยโดนตรงไหนบ้าง เข้าสะบักหลังซ้ายหนึ่งนัด กลางหลังหนึ่งนัด หลังจากนั้น นี่นี่นี่กลุ่มหกคนเขาเดินมาเห็นไหมอ่า เดินมาอย่างเงี้ย ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคุณถ้าดูผิวเผิน
ครับ
แล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุยิงแล้วปุ๊บ เขาเอาปืนไปจี้บังคับนะคะ คนที่ชื่อว่านายโสรสหรือว่าฟลุก น้องฟลุกเนี่ยอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะคะ จี้ให้น้องฟลุกขึ้นรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำ แล้วขับหลบหนีออกไปค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งตำรวจพอรับแจ้งเหตุเนี่ยคุณดูสิ
โอ้
อันนี้คือภาพ
โอ้โฮรถก็คือวิ่งขวักไขว่ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
แบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เอาจี้กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็พาโสรสเมื่อกี้ก็คือน้องฟลุก เอาขึ้นรถไปนะ ตำรวจลงไปดูที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ อยู่ที่นะคะ หมู่สองซอยอัมพรไพศาลที่ตำบลบางพูด ไปถึงที่เกิดเหตุตำรวจก็ยังเห็นกองเลือดเนี่ยหยดอยู่เป็นทางอยู่หน้าร้านเลย ไปพบกับอาวุธปืนนะคะ ขนาดจุดสามแปด มีกระสุนหกนัดตกอยู่ แล้วก็ยังเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งปลอกด้วย ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อน้องธนภัทรอายุสิบหกปี น้องเล่าแบบนี้บอกว่าฟลุกอะเป็นเพื่อนกันกับผมเนี่ยแหละ ไปรับผมมานะคะ มาที่ร้านนี้ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีกลุ่มของคนที่เป็นผู้บาดเจ็บคือนายสุรชัย มากับพวก หกเจ็ด คน ผมไม่รู้หรอกตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เห็นว่ามีคนร้ายชักปืนยิงนายสุรชัยจนบาดเจ็บ ก่อนจะจี้เอาฟลุกเพื่อนผมเนี่ยขึ้นรถไป ตำรวจคาดว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจมาก่อน เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องเขาดูค่ะ
อ่าฟุกก็โดนอ่า
ขึ้นรถเลยครับ
ฝ่ายที่คนมายิงนี่ก็อุ้มไป
ใช่ครับ
เออ
เอาปืนจี้หลังตลอดเลยครับ
เอาปืนจี้หลังเลยใช่ไหมแล้วจะทำร้ายป่ะ
ไม่ได้ทำร้าย แต่ผมไม่รู้ว่าในรถเขาจะทำอะไรบ้าง
บังคับให้ขึ้นรถไป
ใช่ครับ
อ่านี่แหละค่ะทีนี้ล่าสุดนะคะ
ครับ
วันนี้ตำรวจบอกว่าพบตัวในฟลุกแล้วเพราะอะไร เพราะตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวๆย่านลาดกระบังนะคะ บอกว่ามีคนเจ็บที่ชื่อว่านายโสรสหรือว่านายฟลุกเข้ารักษาการเข้ารักษาตัวที่นี่ค่ะ ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเดินทางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล แล้วน่าจะต้องไปสอบปากคำกันหน่อยว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ยังงงๆกันอยู่เหมือนกันว่าเห็นว่าคนที่ถูกยิงก็เหมือนจะเป็นพวกเดียวกันที่มากันด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่สิ
คือชักปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็เลยทำให้เพื่อนไม่พอใจก็เลยยิงใส่เขา
แล้วยิงกันทำไมงง งง
แล้วเอาน้องฟลุกไปเนี่ยเห็นว่าน้องฟลุกมีรายงานข่าวว่าจะไปพัวพันกับการเปิดบัญชีม้ารับโอนเงินกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ้าว
รอการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ